สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู สมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นด้าย พระองค์นี้นับว่าสวยนะครับ สวย พิมพ์ทรงสวยงามคราบกู แทบจะไม่มีเลยครับ สวย แห้ง กายภาพการเปลี่ยนแปลง มีแคลเซียมเนี่ยครับ ขาวๆ แคลเซียมขาวๆครับ เป็นเอกลักษณ์เลยครับ ของ พระสมเด็จโตครับ นี่ต้องมีนะครับ ถ้าไม่มีนี่ ให้สงสัยไปก่อนได้นะครับ ถ้าไม่มี เพราะพระอายุตั้ง100 กว่าปี แต่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เลยนี่เปลี่ยนไปไม่ได้นะครับ สวยงามครับ ขาวสะอาดสะอ้านครับองค์นี้ แต่ก็มีคราบกูนะครับ เห็นคราบกูอยู่ เห็นอยู่พอประมาณ ขอบข้างก็ขาวนะครับ พระองค์นี้คงอยู่ในโซนที่ไม่โดนโคลนไม่โดนน้ำ ในโซนที่ปลอดภัยครับ ที่บอกว่าเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม ด้านหลังก็จะมีตาปั๊มอยู่ แต่เนื่องด้วย เนื้อปูน ของงอกขึ้นมานี่เป็นเม็ดนี่คือปูนงอกนะครับ เป็นเม็ดขึ้นมานี่งอกทับ ตาปั๊มไป เห็นก็เห็นอยู่ถ้าลงกล้องนี่ครับ นี่ครับ ตาปั๊ม นี่ครับ ตาปั๊ม เนี่ยด้านหลังปูนงอกครับ มีแคลเซียมขาวๆนะครับ ตาปั๊ม ถ้าลงกล้องก็เห็นครับ นี่ครับ สูงๆต่ำๆมีแคลเซียมนี้ ของปลอมทำไม่ได้นะครับ เราต้องรู้เลยว่าของปลอมทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้ คนทำปลอมก็ไม่ได้เป็น เก่งเป็นเทวดามาจากไหนครับจะได้ทำได้ทุกอย่าง ทำได้แค่พิมพ์ทรงแค่นั้นนะครับกายภาพแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ นี่เขาเรียกแคลเซียม เกิดจากปูนงอกครับแคลเซียมขาวๆ เงาๆเนี่ยครับ ตรงนี้ค่อนข้างเนื้อจัดนะครับดูง่าย ด้านหลังแบบนี้ดูแท้เลยครับ ส่วนมากภาพปลอมด้านหลังเขาจะเรียบครับ ในพระแท้นะครับในพระสมเด็จแท้เนี่ย เขาจะมีมิตินะครับ สีเขาจะไม่เป็นสีเดียวกันนะครับ จะมีสีหลากหลายสีครับ มีดำมีแดงมีขาวมี เหลือง ถ้าสีเดียวนี่ไม่น่าจะใช่นะน่าจะเจ๊นะครับ ถ้ามีสีเดียวกันโทนเดียวกัน ขอบข้างครับ ถึงจะขาวสะอาดก็ต้องมีมิตินะครับ ก็ต้องมีหลุมมีบ่อ มีความเก่า เก่านี่เก่าจะ เข้าถึงเนื้อในนะครับไม่ได้เก่าทา ไว้ข้างนอกนะครับ เก่านี่ต้องเก่าจริง เนี่ยจะมีมิติ ในซอกในหลืบนี้จะมีคราบกู่นะครับมีคราบกู่ ฝังอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยคราบกู่ เป็นเอกลักษณ์ของสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหน้าครับ กายภาพการเปลี่ยนแปลงครับนี่ครับ แคลเซียมขาวๆอย่างนี้ครับ นะครับหนังกระเบนครับเกิดจากปูนงอกนะครับคราบหนังกระเบน ที่เป็นเม็ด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 หนังกระเบนนะครับ เกิดจากปูนงอกนะครับ ด้วยอายุความเก่า กายภาพการเปลี่ยนแปลง ตามกาลเวลาครับกาลเวลา สมมวล แคลเซียมครับมีแคลเซียมขาวๆพวกนี้ดูง่ายนะครับเนื้อหาดูง่ายมาก นะครับแคลเซียมขาวๆครับ ขาวๆเงาๆครับเหมือนฟันคน แข็งแกร่งมีมิติ ของปลอมทำไม่ได้นะครับลักษณะแบบนี้ พระปลอมพระใหม่ๆยังไม่เป็นนะครับลักษณะนี้ ต้องเกิดจากปูนเปลือกหอย เกิดจากส่วนผสมของสูตรของสมเด็จโตเท่านั้นครับถึงจะมีกายภาพ แบบนี้ครับ ของเก๊ก็ทำได้แค่ทำให้สกปรก ก็ทำได้แค่พิมพ์ทรงครับ แต่เนื้อหานี้ไม่ได้ทำไม่ได้ครับ เนื้อหาทำไม่ได้ครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเนี่ยทำไม่ได้ครับ ถ้าทำได้ป่านนี้ก็คงเห็น เกลื่อนการตลาดแล้วครับ คงจะไม่มีราคาแพงขนาดนี้ครับ ขายองค์ละร้อยละร้อยคงเห็นเต็มตลาดแล้วครับ กายภาพแบบนี้ครับ มีความเป็นธรรมชาติ มีความเก่า แท้ดูง่ายครับพระ สมเด็จบางขุนพรหมนี้ดูง่ายนะครับ นี่ครับมีมิติครับ ต้องไม่เป็นสีเดียวกันนะครับต้องมีหลากสี ดูง่ายครับสมเด็จบางขุนพรหม ยิ่งแท้ๆนี่ดูง่ายครับ ที่ดูยากๆก็ สงสัยนั่นน่าจะเป็นไม่น่าจะใช่นะครับ น่าจะไม่แท้นะครับ ยิ่งสงสัยเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่น่าจะใช่ครับ ต่างกันเยอะครับพระแท้กับพระเก๊ เนื้อหาต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวครับ ก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ